ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กับ Channel Nut Prince นะ วันนี้อยู่กับเกม Summoner War นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา เล่น Velaska นะครับ เรามาดูกันว่าหลังจากที่น้องโดนปรับ skill 2ไปเนาะ ก็คือความต่อเนื่องในการใช้ skill 2เนี่ยมันจะหายไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากที่น้องโดน nerf เนี่ย น้องจะยังเล่นได้ไหมนะครับ ซึ่งผมก็ได้เล่นไปตอนบ่ายแล้วเนาะ ก็มีแพ้บ้างชนะบ้างนะครับ แต่ว่าผมจะให้ดูตาที่น้องได้เล่นเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ทีมที่ผมเล่นส่วนใหญ่ก็จะเป็นทีมรับนะครับ ผมไม่กล้าบุกนะ rune ผมไม่แน่น rune ผมกระจอกมาก <laughs> อันนี้เราเจอทีม CC นะ แต่ว่าเราชนะ เดี๋ยวปิดอันนี้ เราไปดูกัน ผมจะหยิบไปลาสก้าแรกๆเลยนะ พิกแรกๆเลย อันนี้โนบาระลมนะครับ ก็ <laughs> EX ขึ้นมา อีกทีเลือดหายครึ่งหลอด ระบบสตันครบ <laughs> โนบาระลมโหดมากครับ มาเจอทีม CC นี่พอน้องได้ปืบ <laughs> ขอแค่ดาบเดียว ดาบเดียวเท่านั้น ตานี้ เดี๋ยวเราไปดูตานี้กัน น้องแรงมาก ผมจำไม่ได้แล้วว่าตาไหนที่ว่าน้องมันได้ไหลแบบ EX แล้วก็กด skill 1ค่า แล้วก็ไหลมาใช้ skill วน skill ได้ แต่ไปดู น้องโดนถูก อันนี้ผมแปลงร่างวัดเลยนะ ต้องรีบฆ่านะ เกตเราแซง ได้สตาร์ทแล้ว แต่ว่าเขาล้างขึ้นมา น้องโดนเข้ากระเป๋า แล้วก็ EX <laughs> กดออกเลย <laughs> น้องอดได้ฟัน แต่อันนี้ไม่นับแล้วกันน้องไม่ได้เล่นน้องไม่ได้โชว์ เดี๋ยวเรามาดูตานี้ ตานี้เขามีแบบ CC เอ้ยแปะดับแปะดีบัฟแดงเยอะนะ ลมละลมก็เลย ได้เล่น แล้วก็เอาเพียววานิลาลมมาสะท้อน เอามาสะท้อน damage First pick เป็นพินมืด ทีมคนน่ากลัว เขาไม่แบนม้าลมแล้วนะ มาแล้วก็เลยมันจะได้ฟรีนิดนึง เดี๋ยวมาละเข้ากระเป๋าไปละ อันนี้เราต้องกางโล่นะไม่งั้นตาย มันมาละตูม โคตรแรง เอือ เกือบตาย อันนี้ เมื่อกี้ม้าเราตายนะเราก็เลยอาร์เซนอลเราเต็ม แล้วเราก็ฟาดไป ปาบ มา skill มันมาแล้วโคตรเกรียน แต่โนมาระผมได้เข้า turn นะ ปาบ EX เนี่ย เมื่อก่อนอะ รู้สึกว่า ถ้าได้ EX สัก2ครั้งก็น่าจะกลับมาฟาดได้แล้วนะแต่ว่าอันนี้มัน เหมือนกับว่าต้องรอได้ turn 1 turn แล้วก็ EX อีก2ครั้ง EX อีก3ครั้งอ่ะถึงจะฟันอีกรอบ ทำให้ความต่อเนื่องของการใช้ skill 2มันหายไปนะ แต่ว่า เลือดศัตรูมันใกล้จะตายหมดละก็ยังไหลง่าย อันนี้เขาโดน provoke แล้วเราก็เข้า turn <laughs> ได้ค่าแล้วก็เดี๋ยว gauge ของไอ้ ผีมืดก็เด้งขึ้นมาปั๊บแล้วเราก็ไหล ฟาด ตูม <laughs> อะไรครับเนี่ย ตอนนี้เราเจอทีม speed ไม่ถึงกับ speed มากหรอกแต่ว่า เราโดนเปิดก่อน ผีมืดตัวแรกเหมือนเดิม เราโดนแก้ทางนะเขามีแพนด้า มีโลโบ ต้องแบนแพนด้านะเดี๋ยว แพนด้ามันฟรีเกิน แต่ อันนี้ผมวัดดวงยิงเลยนะเพราะว่า ถ้าเรายิงอีกฝั่งหนึ่งคือเรายิง เกือบตายอยู่แล้วอะแล้วพอมาตาย Velaska เราจะได้เกตจะได้ turn นะ ก็กลับมาฟันอะไรต่อได้ไปดู อันนี้ก็ฆ่าโลโบเพราะว่าโลโบมันบาง อันนี้โชคดี stun ได้ อันนี้โดน รีคูดาไป อันนี้ชิซุกะเขาไม่ปาซีซีกลับมาเนาะเพราะว่า ถ้าเกิดว่าองค์เงียวคิเราติด stun แล้วมันจะล้างขึ้นมาเนาะ ก็เหมือนกับว่าปามาแล้วไม่ได้อะไร แต่ว่าเมื่อกี้นี้ โลโบตาย เขายิงต่อแล้ว เมื่อกี้เขารี skill ไบสันไม่ติด กลับมาฟาดตูม <laughs> ไปดูตานี่ สรุปโดน nerf จริงไหม หยิบตาแรก ติดแพนด้าแสงโคตรบ่อย แต่ผมก็ไม่แบนนะ <laughs> คิดว่าน่าจะไหวอยู่ ตัวเขา อันนี้เรายิงไม่ได้นะติดแพนด้าอยู่ ต้องฆ่าลิงก่อน อันนี้วัดดวงยิงเลยเพราะว่าลิงมันจะตายแล้ว แล้วพอลิงตายเดี๋ยว Velaska ก็จะได้เกตขึ้นมาแต่ว่ามันติดเกตมันติด แพนด้าแสงอยู่ แพนด้าแสงมันกดเกตอยู่ ไม่ตายเลย โอ้โห 4 อัน ตาย ฟันกัน เอื้อ อย่างไร อันนี้ต้องรีบฆ่าแพนด้าละ ได้ ก็ยิงไป เดี๋ยวพอม้าตายเราก็ได้เกรดนะ นี่ได้ EX โดนกดสติ๊กเกอร์ นะ EX ถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะ EX เมื่อกี้คือ skill มาแล้วนะ แต่ว่าอันนี้โดนรีไป โดน nerf ไป ตัวเกรดเด้งปุ๊บกลับมาฟัน โอ้โห ดู <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ สรุปก็คือ น้องก็ยังเล่นได้นะ แต่ว่าความต่อเนื่องของ skill มันผมคิดว่า มันก็หายไปบ้างแหละ แต่ถ้าได้ออกสักทีหนึ่งก็ คงรู้เรื่อง โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ